สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ คิกออฟไปแล้วนะครับในนัดที่สองเอานัดที่หนึ่งนัดที่สองจะเป็นเฉพาะของกลุ่มล่างนะครับ หมายถึงว่ากลุ่ม G ถึงกลุ่ม L นะครับ กลุ่มบนนะครับกลุ่ม A B C D E F กลุ่ม A ถึงกลุ่ม F เนี่ยจะไปคิกออฟ กันในช่วงเดือน FIFA Day ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้ครับ ก็มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ระเบิดแข่งกันมาสองนัดนะครับก็ได้ผู้ชนะผู้แพ้มาร่วมกลุ่มนู่นกลุ่มนี้จากเดอะเนชั่นนะครับ เนชั่นลีกนะครับยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งเฉพาะกลุ่มล่างก่อนนะครับที่ระเบิดการแข่งขันไปแล้วใน FIFA Day ที่ผ่านมานะครับ กลุ่ม G นะครับโปแลนด์นะครับ มีอยู่หกแต้มนะครับโปแลนด์นี่ร่วมสายอยู่กับฟินแลนด์ลิทัวเนียเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยมาอยู่กลุ่มนี้นะครับสรุปแล้วจากการแข่งขันเดอะเนชั่นลีกสรุปมาอยู่กลุ่ม G นะครับ มีมอนต้าอีกหนึ่งทีมนะครับ แข่งกันไปแล้วสองนัดยกเว้นเนเธอร์แลนด์นะครับที่จะไปฟาดแข่งกันเดือน มิถุนายน นะฮะ โปแลนด์นะครับมีหกแต้มนะจากการแข่งขัน สองนัด FIFA Day เนี่ยเก็บ เก็บหกแต้มเต็มเลย ฟินแลนด์เนี่ยได้สี่แต้มนะครับลิทัวเนียมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับมอลตาเนี่ยแพ้รวดเลยก็ทำให้ โปแลนด์มีสีสันขึ้นมาทันทีเลยส่วนเนเธอร์แลนด์รอก่อนนะครับรอมิถุนายนนะครับ มาดูกลุ่ม H นะครับกลุ่ม H เนี่ย ประกอบด้วยบอสเนียโรมาเนียไซปรัสออสเตรียและซานมาริโนนะครับกลุ่มนี้ปกตินะครับไม่ไม่มีทีมจาก เดอะเนชั่นลีกมายูฟ่าเนชั่นลีกมา ก็จะคิกออฟกันต่อไปเลยนะครับรอออสเตรียนะครับที่จะไปคิกออฟกันในเดือนมิถุนายนเดี๋ยวแอดมินนำตารางการแข่งขันมาให้อีกทีนึงนะครับตอนนี้เรามาสรุปคะแนนกันก่อน หลังจากสองนัดแรกไปนะครับกลุ่ม H ก็มีบอสเนียนะครับได้หกแต้มโรมาเนียมีอยู่สามแต้มไซปรัสมีอยู่สามแต้มแล้วก็ออสเตรียยังไม่มีแข่งแล้วก็ซานมาริโนแพ้รวดนะครับ มีอยู่ศูนย์แต้ม กลุ่ม I นะครับ กลุ่ม I อิตาลีนะครับจากยูฟ่าเดอะเนชั่นลีกมามาอยู่กลุ่มนี้สรุปแล้วคำตอบสุดท้ายอิตาลีมาอยู่กลุ่ม I ร่วมสายกับนอร์เวย์เอสโตเนียอิสราเอลและมอลโดวานะครับณขณะนี้ทีมที่เตะไปก่อนละสองนัดก็นอร์เวย์นะครับเก็บหกแต้มไปได้นะครับเอสโตเนียสามแต้มอิสราเอลสามแต้มและมอลโดวายังไม่มีแต้มนะครับ ก็สายนี้คาดว่าอิตาลีนะครับตัวเต็งนะครับอิตาลี คงไม่ตกรอบอีกนะครับอิตาลีแม่สอง สองฤดูเขาเรียกว่าอะไรสองสมัยแล้วที่อิตาลีตกรอบในรอบหกสิบปีเลยมั้ง ก็เป็นถือว่าเป็นสีสันนะครับอ่ะไปดูกลุ่ม J นะครับ กลุ่ม J เนี่ย ไม่มีทีมที่รอจากเดอะเนชั่นลีกมานะครับก็ ก็แข่งกันไปสองนัดครับยกเว้นเบลเยียมนะที่จะไปคิกออฟกันในเดือนมิถุนายนนะครับ นอร์ทมาซิโดเนียนี่มีสี่แต้มเท่ากับเวลเลยครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ คาซัคสถานอ่ะ แอดมินเพิ่งไปหาข้อมูลมาเอ๊ะคาซัคเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเอเชียทำไมไปอยู่ยุโรป ขอ ขอฟีฟ่าไปอยู่ที่นู่นครับเมื่อปี สองพันสอง นะครับก็มาอยู่ที่ยุโรปในโซนนี้เลยนะครับอ่าก็มาร่วมสายกับนี่แหละฮะเท่าที่เห็นนะฮะ เบลเยียมยังไม่มีเตะนะครับคาซัคสถานมีอยู่สามแต้มแล้วก็ลิกเตนสไตน์เนี่ยยังไม่มีแต้มนะครับ มาดูกลุ่ม K นะครับกลุ่ม K เนี่ยอังกฤษนี่สบายเลยครับร่วมสายนี้ ร่วมสายกับแอลเบเนียลัตเวียเซอร์เบียและอันเดอร่านะครับในขณะนี้อังกฤษลงไปสองนัดแล้วก็พี่ทูเคิลนำพาอังกฤษชนะสองนัดรวดนะครับมีอยู่หกแต้มนะครับแอลเบเนียแล้วก็ลัตเวียนะครับมีอยู่สามแต้มนะครับเซอร์เบียเนี่ยยังไม่มียังไม่ได้ลงแข่งนะครับแล้วก็อัลเดอร่ายัง ยังไม่มีแต้มนะครับแพ้รวดสองนัดนะครับ มาดูกลุ่ม L นะครับกลุ่ม L โครเอเชียมาอยู่กลุ่มนี้นะครับ จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาอยู่กลุ่มนี้ ร่วมสายกับเช็กมอนเตเนโกมูกอเฟโรก็ยิบรอนตานะครับขณะนี้สาธารณรัฐเช็กเนี่ยมีหกแต้มเท่ากับมอนเตเนโกเลยนะครับ โครเอเชียได้ว่ากัน มิถุนาหน้านะครับฟีฟ่ามิถุนาหน้ามูกอเฟโรแล้วก็ยิบรอนตายังไม่มีแต้มนะครับนี่คือล่าสุดนะครับหลังจากผ่านสองนัดไปเรียบร้อยแล้วก็ ออกหมู่ออกจ่าเดี๋ยวว่ากันยาวๆนะครับเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเข้ารอบอัตโนมัติคือแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนอันดับที่สองของแต่ละกลุ่ม เดี๋ยวจะไปเพย์ออฟกัน สิบสอง ทีมแล้วก็บวกกับ ทีมที่มาจากยูฟ่าเนชั่นลีกอีกสี่ทีมเป็นสิบหกแบ่งสายเป็นสี่ทีม แบ่งเป็นสี่สายขออภัยแบ่งเป็นสี่สายเอาแชมป์กลุ่มเข้าไป ให้มันได้สิบหกทีมนะครับโควต้าของยุโรปเนี่ยสิบหกทีมครับเข้าไปร่วมฟาดแข้งฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ สหรัฐอเมริกา แคนาดาแล้วก็เม็กซิโกในปีหน้านะครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ